เอาใส่มาด้วยไหม อ่านิ้วเป็นไรคะ
วงนี้เหรอ
ฮะแต่ตอนแรกที่เห็นน่ะก็จะรู้สึกว่าอ้าวทำไมให้แหวน
อื
เพราะว่าเขาเคยบอกเขาจะไม่ให้จนกว่าจะขอถ้ามันถึงเวลานั้นค่อยได้ใส่แหวนให้อะไรเงี้ย
ม อ๋อ อ่า
หรือว่าจะมั่นไหมพี่หรือว่าจะแบบ
ไม่หนูอะไม่คาดหวังไปถึงแบบจุดนั้นเลยอะเพราะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยังไกลตัวอยู่มากๆอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่อยากคาดหวังว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วมันจะไปถึง
อืม
แหวนนะ
แหวนนิดนึงเอาใส่มาด้วยไหม อ่านิ้วเป็นไรคะ
วงนี้เหรอ
ฮะ
วงนี้เหรอ
วงนี้สีฟ้า
อ่าเดี๋ยวถ่ายภาพก่อนเลย
ชื่ออะไรมันชื่อบอกชื่อว่าเพชรนิดนึง
อันนี้เป็นพลอยค่ะเป็นพลอยชื่อพาไรบะค่ะ
พลอย อ๋ออ๋อ
พาไรบะนี่เป็นส่วนหนึ่งที่เอามาจากอความารีน
อ่าทำไมถึงอันนี้เพราะอะไรฮะ
เราเป็นคนชอบทะเล
อ่า
ชอบท้องฟ้าสีนี้คือเป็นสีที่รู้สึกว่าเวลาได้มองอะมันเหมือนแบบ
อยู่ทะเลตลอดเวลา
ใช่เหมือนเอาทะเลมาที่นิ้วอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
คือเราอะเคยให้พี่เล็กไปวงหนึ่ง แล้วก็เป็นสีนี้เหมือนกันอันนั้นก็จะแบบนีออนกว่านี้อะไรเงี้ยก็จะแบบ
อืม
ฟ้าน้ำทะเลเหมือนอยู่แบบว่าทะเลเขาเรียกว่าถ้ำมรกตอะไรอย่างเงี้ยเอออย่างนั้นเลย
อ่าอ่า คือมันก็ได้กลิ่นแบบทะเลกลิ่นเค็มอะไรโชยขึ้นตลอดชุมชน
อันนั้นน่าจะไม่ได้อยู่ที่แหวนนะคะ
อ๋อ
มันอยู่ที่ไหนอะ
แถวนี้หรือเปล่านะ เออเราไม่พูดของตัวเองเราบอก
เออแต่ว่าเรือนนี้อ่าวงนี้นี่คือพี่เล็กให้เรา
พี่เล็กให้ค่ะของขวัญวันเกิด
เขาเขามีความยากง่ายไงเขาบอกเราเล่าให้เราฟังไหมว่ากว่าจะหามา
ที่ไปที่มาของแหวน
ไม่ค่ะไม่ได้บอกอะไรก่อนล่วงหน้า
อืม อ๋อ
ก็เป็นแบบเซอร์ไพรส์บอกเขาเอาช่วงนั้นหนูบอกว่าหนูอ่ะจะสั่งทำกำไลพาไลบะเพราะรู้สึกว่าเราเป็นคนใจร้อนเนาะเป็นแบบอีพวกชอบตีอะไรเงี้ย
อืมอืม โอ้ อ่าอ่าพวกบวก
ใช่บวกให้หมดเงี้ยค่ะ
เออ
ก็เลยแบบเขาบอกว่ามันช่วยทำให้ใจเย็นขึ้น
อ๋อ
แค่สงสัยเท่านั้นแหละ
เป็นไงบ้าง
จริงๆตอนเขาสวมใส่
จะเอายังไง
<laughs>
จริงๆตอนสวมใส่คิดไหมว่ามันจะอยู่ในนิ้วไหน
ไม่ค่ะไม่ได้คิด
อืม
มันต้องคิดตรงไหน
แต่ตอนแรกที่เห็นน่ะก็จะรู้สึกว่าอ้าวทำไมให้แหวน
อื
เพราะว่าเขาเคยบอกเขาจะไม่ให้
ม อ่าจนกว่าจะขอ
จนกว่าจะขอถ้ามันถึงเวลานั้นค่อยใส่แหวนให้อะไรเงี้ย
อ่า
ตอนนั้นรู้ไหมว่าเขาจะให้ใส่นิ้วไหน
ไม่รู้เลยค่ะไม่รู้เรื่อง
อืม
มองกลางค่ะ
เออ
หนูมัวแต่กินข้าว <laughs> แล้วก็ก้มหน้าก้มตาเพราะตัวเองถ้าเห็นในคลิปก็จะเห็นว่าหน้าเป็นอย่างเงี้ย
เออ เราติดกินนะเนาะ เออ
เกิดอะไรขึ้นเหรอเธออะไรเหรออย่างเงี้ยอย่างนั้นเลยถ้าเห็นในคลิป
เออ
ตอบ yes หรือ no คะตอนนั้นในใจ
ไม่มีอะไรเลยตั้งคำถามว่าอ้าวทำไมให้แหวนอ่ะ
อ่า
แค่นั้น
เราไม่คิดหรอกว่าเขาจะเซอร์ไพรส์ขอคุกเข่าขอเรา
ไม่นะ คุยกันไว้แล้วว่าถ้าสมมติจะขอกันจริงๆอ่ะไม่น่าจะใช่ช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงวัยนี้หนูยัง29อยู่
อืม อ๋อ ยังเด็กอยู่
ค่อยสามเลขสามค่อยว่ากันนะเลขสามค่อยมาถามอีกทีนะคะ
เอออ่ะแต่ว่าเขาก็ต้องทำกันบ้านเยอะเหมือนกันสิเขาถึงรู้แบบไซส์เราพอดี sizing เราว่านิ้วไหนยังไง
เราได้ทำการวัดทุกนิ้วกันไว้แล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วก็ฝากไว้ที่เพื่อนเขา
อ่า
ใช่ คือเราเป็นคนชอบซื้อจิวเวลรี่อยู่แล้วใช่ไหมคะเวลาเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยเราก็จะแบบเออ
อ๋อ อ่า
เอ้ยเหมือนจะเกิดอันตรายป่ะ
ใช่ไงก็ใช่ไง
เวลาเหมือนมีวันสำคัญอะไรเงี้ยวันครบรอบใดๆแล้วก็จะ
อ่า จะได้รู้เลย
ข้อมือเท่านี้แหวนเท่านี้ต่างหูติ่งหูเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่ะแล้วตอนที่เขาถึงตอนที่จะสวมอ่ะ
อืม
เขาระบุไหมว่าเอานิ้วไหน
ไม่ค่ะ
เราก็ยื่นอย่างนี้เหรอ
เขาบอกขอมือหน่อยหนูก็แบบขอมือเลยวะเพราะปกติพี่เล็กก็ชอบเรียกโบเหมือนหมาอยู่แล้ว
เออ ยังไง
แบบ
อ๋อ
ใช่ แล้วนี่ก็หันทุกรอบ
เออ
แล้วมีคนเขาเรียกหมาจริงๆเราก็หันแต่ไม่ใช่พี่เล็ก
อืม อ๋อ เออเออเออ
หนูก็บอกพี่เล็กว่าพี่เลิกเรียกหนูแบบนี้ได้แล้ว หลงไปหมดแล้วเนี่ย
ไม่งั้นมันจะระแวงเนาะ
ใช
เออ่
ค่ะ
อ่ะแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
แค่นั้นแหละไม่มีอะไร
อ่ะ
ไม่แล้ว
ก็
จบแล้ว
เขาเลือกนิ้วยังไงเลือก
สวมแหวน
อ๋อสมแมน
นิ้วไง ก็เลยคือเสียบเข้าไปนิ้วชี้เลยเหรอ
เขาน่าจะรู้แหละค่ะน่าจะบอกไซส์ สวมนิ้วชี
เออ
อ๋
้
อ่า
อ
อะไรนะ
ใช้คำว่าเสียงใส่
ใส่ใส่แล้วไม่ต้อง
เนี่ยเราอะ
รีบ
แล้วโบ
รีบกลัวกลัวกลัวไม่ทันโบ
แล้วโบต้องพกตลอดไหมคือเขาก็คือติดใส่อันนี้ไว้เลย
พก ใช่ชอบหนูเป็นคนชอบจิวเวลรี่มากๆอยู่แล้ว
อ่า
อ้าวแต่ปกติเป็นคนไม่ชอบทำไม่ได้ทำของหายไม่ได้ขี้หลงขี้ลืมอยู่แล้วเนาะ
แล้วพี่เล็กอยู่ตรงไหน
หายค่ะก็เลยต้องใส่ในมือตลอด
อ๋อไม่ถอดเลย
ไม่ถอด
ล้างมืออะไรก็ไม่ถอด
ไม่ถอดจะพยายามไม่ถอดจะมีถอดแค่เวลาทาครีมเพราะว่าเวลามันเข้านิ้วอย่างเงี้ยมันก็ต้องทำความสะอาดน้ำอะไรเงี้ย
เออ อ่าอ่าอ่า
อ่ะแล้วมันไม่ชีวิตประจำวันหรอเพราะมันเม็ดใหญ่มันจะแบบเกี่ยวนู่นเกี่ยวนี่
เออ
ไม่ติดเลยจะใหญ่กว่านี้ก็ไม่ติดเลยโอ้
เออ
ย
อะไรวะ
กูสั่งนางเอกนะเนี่ย
เขาน่าจะเห็นว่าหนูชอบแหละแค่นั้นเลยค่ะแล้วก็น่าจะเป็นอะไรที่แบบ ไม่ค่อยหายเพราะเขาเคยให้ต่างหูตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านแต่ว่าไม่รู้ตรงไหนของบ้านเก็บไว้ดีเกินไป
อืม อืม
เลยยังไรข้าง
เออเจอทีละข้างอะไรเงี้ย
เพื่อนแซวไหมตอนที่แบบเห็นคลิปเพื่อนอาจจะดูไม่จบเห็นแค่ต้นคลิปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนเพื่อนมีมาแซวกันก่อนไหมตีโพตีพาย
ให้พูดตรงๆเลยปะ
เอาตรงๆเลย
ไม่มีเพื่อน
อ๋อโอเค
อ่ะ คำถามนี้ข้ามไปเดี๋ยวดิ่งดราม่า
สงสารว่ะ
ไม่พอสมเสร็จแล้วมีการบอกพี่เล็กยังไงบ้างว่า
มีแค่ไม่กี่คน
เออ
อันนี้คือยังไงหรือว่าจะมั่นไหมพี่หรือว่าจะแบบ
ไม่หนูไม่คาดหวังไปถึงแบบจุดนั้นเลยอะพอรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยังไกลตัวอยู่มากๆอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่อยากคาดหวังว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วมันจะไปถึงไหม
อืม อ่า
ถ้ามันไม่ถึงก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นกำไรของเรา
อ่าเพราะเราก็ได้มาแล้ว
ใช่เราไม่คืนนะคะ
จะขายเลยเหรอ
ไม่ขายมันขายไม่ได้ของอันนี้มันฮิว
เออ แต่เรา
เออมูลค่าทาง
ใจ
ไม่ได้มองว่าเป็นอาถรรพ์อะไรใช่ไหมเพราะสวมแหวนก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ใจ
สวมนิ้วชี้ ถ้าสวมนิ้วนางอะค่อยเป็นอาถรรพ์
เออ
และนี่ก็ไม่ใช่แหวนเพชรนี่แหวนพลอย
เออ อ๋อยังไม่ใช่แหวนแต่งงาน
ถ้าเป็นสวมแหวนเพชร ถูกต้อง
แล้วเรามีแจ้งให้เขาทราบไหมถ้าเป็นแหวนแต่งงานมันจะต้องขนาดไหนหรือมันจะต้องเป็นแบบไหน
โอ้เอาที่ไหวเลยค่ะพี่แต่ก็ถ้าเป็นไปได้ก็นิ้วหนูก็จะประมาณสัก5-6 กะรัตก็น่าจะพอดีนะคะ
นิ้วไม่หักเหรอ
เออ
ต้องใหญ่กว่าพลอยอันนั้น
พอก็ประมาณนี้แหละแม่ก็พอแล้วใช่เพราะนิ้วเราก็มีแค่เนี้ย
แต่กับอีกข้างหนึ่งกับไซส์
อ๋ออันนี้ส่วนตัว
เออ
มีคนส่วนตัว
นี้หมดเลยไงก็แบบถ้าเป็นแหวนแต่งงาน
ใหญ่กว่านี้ จริงๆก็ไม่รู้ไม่คาดหวังเพราะว่าถ้าคาดหวังไปเดี๋ยวผิดหวังแล้วร้องไห้เดี๋ยวมานั่งซ้ำตากันอีก นะคะนี่แหละ
<laughs> อาจจะมีส่วนของซ้ำเติมด้วย
อาจจะมีจับมือแล้วก็
เออ
เป็นไงล่ะมึง
เออ